เดตอัปเดตอัปเดตอืม มา คลิปนี้จะมาสุ่ม เอ่อ ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ ตัวนี้ชื่ออะไรนะ Shadow Milk นะ โอเค Shadow Milk นี่ อีเวนต์ Shadow Milk ตัวมันมาได้เจ็ดวันละ แล้วเราก็ <coughs> สะสมแสงของ Shadow Milk ได้จนถึง สองหมื่นสี่พัน แสงเรียบร้อยแล้ว ก็เท่ากับว่าประมาณ เอ่อ สองร้อยสี่สิบโลนะ ในการสุ่ม แล้วสุ่มครั้งแรกจะได้ หนึ่งพัน แสงด้วยนะ ก็คิดว่าสุ่มให้ได้จนการันตี สองร้อยห้าสิบ นั่นแหละ การันตีระดับที่หนึ่ง เราจะได้ตัว Shadow Milk แน่ๆ หนึ่ง หนึ่งตัวนะ แต่เราจะสุ่มระหว่างที่สุ่มเนี่ย เราจะจะลุ้นว่า จะมี Shadow Milk ออกมาเป็นตัวหรือเปล่า อ่ะ เริ่มเลย โลแรกไป อืม ข้ามเลยได้ไหม อะไรวะเนี่ย มา ยังยังยัง ไม่ใช่สุ่มกี่ครั้ง สุ่มสิบครั้งดิ เออ เราไปจำผิด เอ้ย ตัวนี้ออกดีจังเลยนะเนี่ย โอ้ย ตัวลง ตัวลงบอสลัชนะ อ่ะ ได้แต่เศษ โอ้โห ไม่ออกเลย อืม ไม่ออก ไม่ออกเหมือนกัน อ่า ออกมาสี่เศษนะ สี่เศษ สี่เศษ ยังดีที่ออกอ่ะ อ่ะ เข้าลาย แต่อยากให้ออกเป็นตัวมากกว่า ไม่ออกเลยเหรอ ดวงเราจะไม่ออกเลยเหรอ อ่ะ รับก่อน เขาจะได้รู้ว่า เราอยากได้ อ่ะ เฮ้ย จบที่การันตีแน่เลยเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวนะ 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 ออกก่อน ออกก่อน เอียง อ่ะ อีกรอบ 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 ดวงไม่ดี ดวงไม่ดี เผื่อจะมีดวง เฮ้ย เฮ้ย คัตซีนไม่มาเลยอ่ะ จบที่การันตีแน่เลยอ่ะ เนี่ย เออ ขอบคุณที่ตั้งตารอนะ มา จบการแสดงคุกกี้ชาโดว์มิล
จะพูดยังไง แต่ไม่ว่าใครก็คล้อยตามความเท็จกันทั้งนั้นแหละ
มา ก็สุ่มไปเรื่อยๆ เผื่อออกอีกรอบนึง เราจะมีดวงหรือเปล่า จะได้สักดาวหนึ่งไหม หรือว่าสักสองดาวไหม โอ้โห ไม่ยอมออกเลยอะ อ่ะ ได้หนึ่งเศษ อ่ะ การันตี อ่ะ ดูไปแล้วจบ ในที่สุด ก็ได้สักดาวหนึ่ง อู้ แพ็กเกจนี้ก็น่าสนใจนะ ได้หินห้า เดี๋ยวเราไปคำนวณดูก่อนว่าเราต้องสะสมอีกเท่าไหร่ มา
ใครก็ถูกความเท็จชักจูงกันทั้งนั้นแหละ
เลื่อนระดับคุกกี้ป้าย
เชิญเข้ามาเลย
เสียงเพราะมากเลยอะ คุกกี้ เสียงภาคอันนี้ อืม
ความเท็จจะไม่สูญหายไป
เอ้า เวทเก้า เครื่องร้อนเกิน เอาหลุด โอเค อ่ะ ไหนๆก็หลุดแล้วจบเลยแล้วกัน ถ้างั้น <laughs> ยังไม่ได้ทันได้อัปเกรดเลยโห ยังไม่ทันได้อัปเกรดเลเวลเก้าสิบเลย โอเค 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 ไว้เท่านี้แล้วกันนะ